สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการมหัศจรรย์สมุนไพร จีนกับจิ๋วเจิ้งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาพูดคุยกับคุณผู้ชมมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากในสภาวะปัจจุบันการใช้ชีวิตการรับประทานอาหารการบริโภคเรื่องของมลภาวะเรื่องของสารเคมีต่างๆเรื่องของความเครียดจากการทำงาน ต่างๆนะครับก็จะส่งผลถึงเรื่องของสุขภาพโดยตรง โดยเฉพาะสุขภาพร่างกายเมื่อเสื่อมเมื่อมีปัญหา ก็จะพบว่า หลายสาเหตุล้วนมีที่มาจากอาการของไตทั้งสิ้น เนื่องจากแพทย์แผนจีนนะครับถือว่าไตคือแม่ของร่างกายเพราะว่าไตมีส่วนอย่างยิ่งในการที่จะขับดันนะครับแล้วฟอกและบำรุงระบบโลหิตนะครับคัดกรองสิ่งของเสียต่างๆสารเคมีต่างๆจากในระบบเลือดออกไปจากร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อระบบโลหิตไหลเวียนไม่ดีก็จะส่งผลทำให้ ระบบการไปหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆไม่ดีตามไปด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดปัญหาของเรื่องของทางเพศตามมาด้วย แต่เมื่อเราบำรุงไตและไตทำงานได้ดีขึ้นระบบการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นก็จะส่งผลทำให้ ทุกส่วนของร่างกายดีตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการมองเห็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของสุขภาพต่างๆรวมถึงในเรื่องนั้นของท่านชาย ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คุณผู้ชมมีโอกาสที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยวิธีง่ายๆด้วยสมุนไพรจีนที่ผมกำลังจะแนะนำคุณผู้ชมในโอกาสนี้นะครับและวันนี้ผมขอแนะนำจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังครับคุณผู้ชมครับซึ่งจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังก็จะเป็น สมุนไพรยาสมุนไพรแผนโบราณแท้ๆ 100% ที่สกัดด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย จากโรงงานที่ทันสมัย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมรู้จักหรือคุ้นเคยกันดีกับจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมของเรา ซึ่ง ในส่วนผสมของจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรหลากๆหลายชนิดทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นอิ่มเอียงคัก ครับตังถังเช่า นะฮะเกากี้ราสเบอร์รี่ต่างๆนี้นี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนของส่วนผสมที่สำคัญ แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับกรรมวิธีและสูตรลับเฉพาะที่เรามีอยู่ในจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนัง เราผลิตจากโรงงานที่ทันสมัยนะครับโดยใช้สูตรยาแผนโบราณที่สืบทอดกันมาในประวัติศาสตร์จีนยาวนานกว่าพันปี มีมาตรฐานการรับรองจากมาตรฐานสากล รวมทั้งในประเทศไทยเองจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังก็ได้รับการรับรองจากอย.ได้รับเลขทะเบียนยาเป็นที่ถูกต้องนอกจากนั้นจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังยังช่วยในกรณีของผู้ที่มีบุตรยากเรื่องของความแข็งแรงของเชื้ออสุจิ ซึ่งมีเห็นผลมาแล้วมากมายจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคของเรานะครับ วิธีการทานง่ายทีเดียวครับคุณผู้ชมครับก็แค่วันละ1เม็ดกับน้ำอุ่น ก่อนนอนทุกวันเท่านั้นเองครับก็จะช่วยให้ร่างกายคุณผู้ชมแข็งแรงขึ้นแล้วก็ เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการคืนความหนุ่มสาวนะฮะผิวพรรณสดใสการมองเห็นดีขึ้นสมรรถภาพทางเพศดีขึ้น นะฮะเรื่องของความแข็งแรงของเชื้ออสุจิมากขึ้น ร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเห็นตามมา ทุกส่วนผสมในจิ่วเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังล้วนเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติซึ่งไม่ได้มาง่ายๆนะครับจึงจะต้องผ่านการสกัดด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัยแล้วก็คัดสรรเป็นอย่างดีเพื่อให้ได้รับในปริมาณที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันทีนอกจากนั้นในสูตรลับนี้ยังเป็นสูตรลับที่มาจาก ห้องแพทย์ประจำตระกูลฮ่องเต้สืบทอดตั้งแต่โบราณเพราะฉะนั้นคุณจึงมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราได้คัดสรรส่วนที่ดีที่สุดของสมุนไพรธรรมชาติ มาไว้ในจิวเจิ้งปาเว่ยเจียวหนังกล่องนี้ครับหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ call center ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าคุณผู้ชมคงได้สาระดีๆครบถ้วนนะครับส่วนในครั้งต่อๆไปนั้นเราจะมีสาระอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกก็รอติดตามกันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ